ครับ สวัสดีครับ พบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง จะพามาดู
กด
รถต้อมมอความ
ไม่ได้มันติดของคุณ
ได้กันชนใหม่ครับ
ติดอยู่บนชนมันต้องช่วยกันกดใส่น็อตไง
สวยมากเลย
ร้านไม่เปิดใช่ไหม
เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห พี่น้อง แจ๋ว
โอเคพี่
อันนี้
โอเคพี่ ไม่เป็นไรพี่
กี่พันนี่ต้อม คุยโทรศัพท์อยู่นู่นครับ น็อตเฮลบรออยู่นู่นนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ของแท้นะครับ เท่าไหร่ 4,500
โอเค
สวยมากพี่น้อง ดูครับ
ใส่ไปแล้วมันก็ดูเท่
ก็ดูดีกว่าเดิมครับ
แต่สำคัญตอนนี้ไม่มีน็อตอ่ะ เลยจ้า เลยจ้า
ใส่ได้แล้วไง
กดต้องช่วยกันกดแล้วให้มันให้หัวน็อตมันโผล่จะใส่น็อตตัวนี้ได้ ใส่น็อตทั้งสองสี่ตัว สองตัวก็อยู่แน่นขนาดนี้
อ๋อ มันอยู่แล้วแต่
ฮะ ไม่มีน็อตเลย
นี่ครับ
เห็นน็อตแล้ว มันเบอร์ 17 หรือเบอร์ 14 17 บางน็อตของคุณจ้า ยืมกันน็อตสองตัว
ไปซื้อตัว
เปิดร้านนี้ไม่เปิด
ก็อย่าเพิ่งใส่นะเนาะ
เจ็บจ้า
อยากใส่ครับ อยากใส่
อยากใส่แล้ว ซื้อมาแล้วไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจขนไปขนมา เอ้ย ถอดระแนงทิ้งไว้ ระแนงอะไรตั้งแต่งน่ะ
ทำไมมันลมตีมันดังขนาดนั้นเลยวะ
อย่างดังอะเมื่อคืนน่ะ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ฝั่งซ้าย
ต้อมหมอความก็หาน็อตใส่กันชนครับ ใส่ไปก็สวยครับ ดูเหลาน้อยหุงข้าวครับ ช่วงเช้าๆ เป็นไง ฮะ วันนี้วันอะไร อังคารแต่ไม่ใช่วันศุกร์
ยัง ยัง
นี่จะเล่นในการมา
แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลาน้อยใจหายครับ ทอทงก็ตื่นแล้วนะพี่น้อง ฮะ อะไรนะ อะไรนะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดวะ นี่นะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมจะ
เนี่ยมาส่องมาติดลิขสิทธิ์เลยเห็นหัวนม
ผัดไป
ฮะ ยังไม่รู้ รอดูตะหนวดมาก่อน
แกบอกให้เก็บของ
ฮะ
แกบอกให้ช่วยกันเก็บของ
ใคร โทรมานะ โอ้ตะหนวดมาแล้ว
โอ้ยกับข้าวยังไม่ได้ทำ
เมื่อคืนผมขับรถตามตำรวจ ไปไหนไม่รู้ดึกๆ
ฮะ
ซื้อใหม่4,500งานวันเดียวก็ได้
บอ
ครับ 4,500วันเดียว
นี่ครับพี่น้องผมจะทำกับข้าวนะครับ ผมทำ ตำพริกเสร็จแล้ว ทำกับข้าวตัวทำจะผัดนะครับ ดูว่าจะอร่อยไหม นี่ครับพี่น้อง ลงเนื้อครับ
แต่ยายดูคลิปไอ้ที่เราพูดมันนั่นอยู่ ยายน่าจะโดเลย
นี่ครับ
ยายว่าซื้อเบียร์ไว้ด้วย
จะลงผัก ไหน
ยายคนใจตัว
บอก
ซื้อเบียร์ไว้ยายเด้อเดี๋ยวเย็นนี้ยายจะเข้าไปเขาไป
<laughs>
ยายจะไปเต้น
นี่ครับรอดูนะครับ
เอาคนละตัว
หน้าตาน่ากินมากครับ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยไม่ได้ครับ
เอาเลย
เอาเลยไม่ได้ <laughs> นี่ครับ ก็จะลงผักนะครับ
ผัด ผักครับ
นี่ครับ
มับ
ไปเลยฮึบหรือ
ไม่ใช่นะ
แล้วก็ นี่
ครับสำหรับคลิปนี้พี่ชูขอจบคลิปแค่นี้นะ
<laughs> ยังจบคลิปให้อีก พี่น้องหน้าตาหน้า เททิ้งมากเนี่ยแสกหยอกหยอกหยอก
นี่มาจากไอ้นี่เปล่าวะเกาะเครื่องบินเปล่าเนี่ย
โอ้เสื้อผ้าตากหมดแล้วไม่มีเสื้อใส่วันนี้ขับรถแบบนี้ ยังไม่แห้ง อ๋อวันนั้นผมยังขับแบบนี้เลยวันที่อยู่โบไอ
แซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ
โบเคยเนาะ
ชีวิตลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
ที่เราไปวิ่งกันนะ
ได้กินหมดครับอยู่บรรยากาศทุ่งนาแบบนี้พี่น้อง
บ้านอะไร
อยากกินอะไรก็ได้กินครับ <laughs> นี่ครับ
เพราะว่าให้แกเอามา
นัดตัก
มาปากข้าง
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ฝีมือล้วนๆพี่น้อง
นั่นก็ฝากช่องนานัทฮิวโรล้อซิ่งด้วยนะฮะ
ยังอีกยังอีก <laughs> พี่น้อง
นี่ถ้าเรายกเทเลยจะดีกว่านี้มันร้อนมือเลย
ดูหน้าตา ก็ว่างคนนี้ไงตักมา
ผมก็ว่าอย่างนั้นทำไมผมไม่วาง
เสร็จแล้วครับกับข้าว อย่างหนึ่ง ต่อไปเราน้อยก็จะทอดปลาส้มนะ นี่ปลาส้มพี่น้อง
วันนั้นก็คือไอ้ปลาไอ้นั่นมาเนาะ
นอกจากว่าออกไปส่งกัน
อะไรเขา แหนมก็จะได้
ไหน แยม
บอไอ้ที่เราทอดกินอยู่นู่นนะ
แหนม
นี่นั่นแหละเอาแบบนั้นมาเอามาผัด
หน้าตาอร่อยมาก นนท์ก็สตาร์ทรถนะครับอุ่นรถก่อน เจ้าสุพงศ์ก็เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราน้อยก็กรอกน้ำครับเข้าป่าครับ <laughs>
ไหนนี่
ยังอร่อยพี่น้องโอ้โห
รถออกไปทั้ง
ใครไม่กินผมก็ไม่กินครับ
ใครไม่กินก็ไม่กิน
เอา ใครไม่กินผมก็กินครับ เพราะอร่อย
ง่ายเรา
ฝีมือเชฟกระทะระเบิดนะครับ นัดเฮลโปรครับ
อย่าถ่ายมาทางผมเห็นหัวนมติดลิขสิทธิ์
ยังไม่ได้ถ่าย นี่ ทอดปลาส้มนะพี่น้อง
40 ตังค์เทื่อละ 60
ป่ามันมีปั๊มน้ำมันอีก
นี่
ตังค์ เป็น40ตังค์60ตังค์ก็ลองมาแล้ว10เทื่อ แล้วหา6บาท
30 บาทเลยนะตัวแค่นี้ ตายแล้ว
อร่อย
เฮ้ยมีดินมาจากไหนวะ
รถมาเพิ่ม
ไม่เป็นนั่นคราบไอ้นั่น
เก่งก็เป็นเศร้าบ้านด้วย
เช็คน้ำมันเครื่องยัง เต็ม น้ำ
เต็ม
เต็ม โอเคกินข้าวกินอะไรก่อน ไอ้ต้อมใส่ไอ้นั่นได้หรือเปล่า
ยัง
บ่
ยังไม่มี
ฮะมีอะไรนะ
ยังไม่มีเนาะ
เข้าใจ
ยาพี่อยาก
นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆก็ช่วยกันทำกับข้าวนะพี่น้อง ผมก็ทำเสร็จแล้วครับอย่างหนึ่ง
ยามมื้อคืนก็บ่มีคนนอน
ก็ได้เก็บของ
เราน้อยทำอะไร ช่วยกันหน่อย ดูน้ำมันไฮดรอลิกกันนะ โอ้ เจ๋ว ทีมงานเขาก็เริ่มงานแล้วนะครับ อยู่นู่น ซันนี่ ทำงานแต่เช้าเลยครับวันนี้ วันนี้บรรยากาศก็ ไม่มีเมฆนะครับ น่าจะร้อนอีกเหมือนเดิม ฝนก็น่าจะไม่ตกครับ <laughs> โอ้ รถนี่มันแรงตลอดเลยครับ รถคันนี้ จบมาขาว เข้าใจ ครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ